กินอะไรเอาเร็วๆ จ่ายเองด้วยนะที่รัก
ไม่มีตังค์
<laughs> อะไรอะ เม็ดข้าวโพดอบเนยให้น้ำเหนือทำให้กินไปน้ำเหนือทำเป็น <laughs> น้ำเหนือไปทำที่โรงเรียนมาวัน
กินได้ไหมก่อน
กินกินได้มันขายกล่องอะถ้วยห้าบาทเอง
ฮะ ห้าบาทได้กำไรอ่ะ
<laughs> ขาดทุนน้องมันบอกอยู่ขาดทุน ไอ้นั่นนะที่เราหากันตอนนั้นอะ
ไปดูตรงนู้น
ไปดูดิมีปะ เร็วเร็วเร็ว มีไหม ยังไม่มีอ่ะเรียกว่าอะไรนะ
โมจิหยดน้ำ
โดจิหยดน้ำ
ไม่ใช่โดนจิโมจิ
อ่า โมจิโมจิหยดน้ำมีไหมคะอันนี้ ที่เซเว่นที่สาขานี้มี หมดโอ้แม่เจ้า
ของกำลังเติม
ของกำลังเติม อุ้ยมีลุ้นมีลุ้น
ไม่รู้เหรอ
อายุ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพี่เขากำลังหาให้ เออโมจิหยดน้ำน้ำมนต์ได้ลองแล้ว ซื้อไปให้น้ำเหนืออันหนึ่ง คนละอัน
ไม่ใช่นั้น
ไม่ให้น้ำเหนืออีก เฮ้ยเราได้แล้วนะ โมจิหยดน้ำ เอาอะไร หืม ไหน เอ้ยกาโตะรสใหม่รสอะไรอ่ะ
รถน้ำโพนี่
ม้าโพนี่โอ้โหมีด้วยที่นี่มีด้วยเอาลองไหมลองไหม เอาปะ
เอามาดูก่อน
เอามาดูก่อนรสชาติมันจะเป็นยังไงอะ รสชาติจะเป็นยังไงวะไม่รู้สิ
รถอะไรอ่ะ อ่าน ไม่มีรถเขียวอ่ะ
ใช่ ลองไหม
เดี๋ยวหาทาง
ไหนๆก็ มาละ
อันสุดท้ายนี่หว่า
อืมอ่ะปิด
อ่ะจริงเหรอ
อืม เอาจริงเลย เอารอโมจิให้เขาเติมของ
ว่ามัน
มาแล้วได้แล้วได้แล้ว
มันใช่
ใช่เหรอ อันนี้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้โมจิชูครีม
อ๋อรอโมจิหยดน้ำก่อน
แต่ก็น่ากินนะ
แต่ก็น่ากินด้วยไอ้ น่าลองนะ รอรอรอ
ข้างใต้
มันเป็นวุ้นอ่ะ
ก็น่ากิน
อืม อืม
ฟ้า บลูเบอรี่
ฮะ
เชื่อหนูไหม
รอ บลูเบอร์รี่
ตา อันนี้อร่อย
เหรอ เอาไปขายโรงเรียนไหม ไปเป็นแม่ค้าที่โรงเรียนไหม
กลัวขายไม่ได้
ไม่ลองเหรอ ฮะ
กลัวขายไม่ได้ ขาดทุนเหมือนน้ำเหนืออีก
<laughs> ได้สิ เพื่อนหนูยังขายได้เลย เราเลือก
ขายได้สองสามวันที่เหลือขายไม่ได้ละ นี่น่ากิน
เลือกอะไรอ่ะ อ๋อ น่ากินด้วย ยังไง เดี๋ยวรอ เรารอก่อน สารพัดเนาะน้ำมนต์อะ เซเว่นเมื่อไหร่ ก็จะเลือก ประมาณสิบนาที
ที่โรงเรียนหนูมีไอติมมาใหม่ด้วย
เหรอ
หนูกินอ่ะ
ถ่ายมาให้ดูด้วย
อร่อยนะ
ถ่ายมาให้ดูด้วย เยลลี่อีกแล้วมั้ง
ไม่ใช่
ลูกอม
ใช่อ่ะ
ของแปลกอีกแล้ว น้ำมนต์เจอของแปลกอีกแล้ว นี่ไง ลูกอมนี่ไง กลิ่น สตรอเบอรี่ อืม เสือน้อย อืม สารพัดจ้า เยลลี่ เยลลี่อีกแล้ว น้ำมนต์กับเยลลี่เป็นของคู่กันนะคะเพื่อนๆ <laughs> อาจจะเอาอีกเหรอ
ตอนนั้นมันละลายอ่ะหนูอดกินอร่อยอร่อย
<laughs> เยลลี่อีกแล้ว อืม เอาเลยค่ะ <laughs> อะไรอ่ะ เยลลี่อีกแล้ว กระต่าย อันนั้นมันลูกอมหรือเยลลี่
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ดู
เออ น่ารักว่ะ ใครน่ารักกว่ากัน กระต่ายกับน้ำมนต์
บ้า
อืม อะไรอ่ะอันนั้นอะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต เอ้ย โคตรน่ารักอ่ะ
สามสิบห้าบาท
นี่มาแล้วโมจิหยดน้ำ เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะคะ เพื่อนๆว่าจะเป็นยังไง ตามหามานานนะคะ ในที่สุดเซเว่นนี้ก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลอง
บ้านเราแท้ๆอยู่ใกล้ๆบ้านเราแท้ๆ
ฮะ เออ อยู่ใกล้บ้านเรานี่เอง <laughs> ไปตามหาในเมืองไม่เจอ ต้องมาข้างนอกนะคะ อยู่ใกล้บ้านเรา นี่ เฮ้ย มาใหม่อ่ะ โอเค เอ ปาร์ตี้ โอ
ไอศครีมวานิลา
้ เออของใหม่เพียบเลยว่ะเซเว่นนี้มีของของแปลกเยอะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาลองกัน
อันนี้รส อะไรอะเค้กอะไรเค้กเค้กเนี่ย
อืม
อะไรเดย์เค้กอะไรเนี่ย
เออ ใช่
อ่านไม่ออกตกอังกฤษ
ไป ไปจ่ายเงิน